สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็มาเชิญชวนลูกค้านะคะ ที่รักแว่นนะคะ วันนี้ทางร้านนะคะได้นำเครื่องอบฆ่าเชื้อนะคะ จะเป็นการฆ่าเชื้อแว่นตานะคะ เป็นเครื่องอบรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ปลอดภัยนะคะสำหรับฆ่าเชื้อโรคนะคะที่มากับตัวแว่นนะคะ เพียงแค่คุณนำแว่นมานะคะ เดี๋ยวยุ้ยให้ดูก่อนเนาะ ใส่ลงไปที่เครื่องนะคะ อบใช้เวลาไม่นานค่ะ
Sterilization start.
เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะ เรามีบริการนะคะล้างแว่นนะคะทำความสะอาดแว่น พร้อมกับอบฆ่าเชื้อโรคนะคะ ช่วงนี้ยิ่งยุคโควิด เราต้องปลอดภัยเชื้อโรคค่ะ เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ทางร้านนะคะจะเปิดบริการให้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง สามารถมาใช้บริการอบฆ่าเชื้อโรคและล้างแว่นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ แว่นของคุณก็จะปลอดภัยไร้เชื้อโรคแล้วสะอาดใสปิ๊งเลยค่ะ